มาป่าแถวเซตเตอร์พี่น้อง เอ่อ ขับรถมาประมาณสี่สิบนาที แต่ว่าบ่ส่งคือดอก รู้สึกว่าป่าจะรกมาก ไอเราน่ะเข้าได้แต่หลานเข้าไม่ได้สิ ก็เลยต้องเดินไปดูเรื่อยตรงไหนเรียบราบหน่อยก็พาหลานเข้าคันตรงไหนไม่เรียบไม่ราบก็คงไม่พาหลานเข้า เขาเริ่มเหนื่อยแล้วมั้งน่ะ นั่งละ เหนื่อยแล้วมั้งเริ่มนั่งแล้วนะมันบ่ราบเรียบแหมมันป่ามันเป็นป่ารก แต่ว่าเดือนกันยาตุลาอาจจะต้นอันนี้อาจจะเหี่ยวลงจักหน่อย เพราะเข้าบ่ได้ อันนี้ก็เข้าได้อยู่แต่ว่ามันบ่มันบ่คือป่าเห็ด เพราะมันยามมันออกเนาะเดือน September ซ้ำหยังไปข้อยก็มาเบิ่งสำรวจเบิ่งลวดลาวลวดไอ้ลาดเลาซื่อล่ะพี่น้อง เสียเวลาคนขับรถถาคนขับรถนี่ก็จังว่าหมดหมดเช้าโลดบ่ซั้นก็ได้ไปแถวบ้านพอได้แกงบ่เด้เห็ดปวกก็ได้ โอ้ย ไปไปย่างต่อล่ะไป ไปไปย่างไปหารถไปนั่งกับปู่ไป โอ้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อสวัสดีค่ะ